สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ยักษ์พลังงาน ซาอุดิอารามโก แซง Big Tech Apple ขึ้นแท่นบริษัทใหญ่ที่สุดในโลก ด้วย Market Cap เกือบ สองล้านสี่แสนสามหมื่น ล้านเหรียญ เนื่องจากหุ้นเจ้าของ iPhone ดิ่งหนักกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืน จนเหลือมูลค่าตามราคาตลาด สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น ล้านเหรียญ สอดคล้องกับบทความ KTAM Focus ฉบับล่าสุด Oil is King Energy is its Kingdom น้ำมันน่าจะยึดตำแหน่งราชันสินค้าโภคภัณฑ์ และ Energy Sectors มีโอกาสครองบัลลังก์หุ้นโลกต่อไปในช่วงที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสอง สนับสนุนการลงทุน เค ที Energy ดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐเมษายนบวก แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year ต่ำกว่า แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนก่อนก็จริงค่ะ แต่ไม่อาจตอบสนองความคาดหวังของชาวโลกสวยที่ลุ้น Peak Inflation อยากให้เงินเฟ้อชะลอลงเยอะๆง่ายๆในช่วงที่เหลือของปีนี้ เพราะข้อมูลดังกล่าวสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Core ซี พี ไอ ก็ให้ภาพคล้ายกันค่ะ บวก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ชะลอจาก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สูงกว่าคาดที่ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่อาจผ่านพีคจริงๆในมุมมองของเราน่าจะเป็น Peak Hawkishness เฟดขึ้นดอกเบี้ยและทำ คิว ที ตามแผน แต่คงยากที่จะแสดงท่าทีเข้มงวดกว่านี้แล้ว หลังตลาดป่วนหนักจนถ้าฝืนทุบต่อไปก็อาจกระทบเศรษฐกิจ สมมุติฐานดังกล่าวสนับสนุนทฤษฎี Peak Real Yields Yield แท้จริงของสหรัฐมีโอกาสพบจุดสูงสุดเร็วๆนี้ หรืออาจผ่านไปแล้วก็ได้ โดย ยู เอส ทิป สิบ ปี เริ่มกลับตัวลงหลังผ่านจุดสูงสุดระหว่างวัน ศูนย์จุดสามหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช้านี้ค่ะเคลื่อนไหวแถว ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราตีความว่า Real Yields ผ่านพีคช่วยคลี่คลายสภาวะตึงตัวในตลาดการเงิน น่าจะช่วยให้ราคาสินทรัพย์ต่างๆ สะท้อนปัจจัยพื้นฐานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ค่ะ หากต่อไปบรรยากาศตลาดกลับมา Risk On ซึ่งเราคาดหวังพัฒนาการเชิงบวกจากจีนเป็นหลัก ก็อาจเกิดพีคดอลลาร์ ดอลลาร์สหรัฐกลับตัวอ่อนค่า ช่วยหนุนราคาสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกโดยภาพรวม เงินเฟ้อผ่านพีคแต่สูงต่อ เศรษฐกิจชะลอแต่ไม่ถดถอย Stagflation จึงน่าจะปกคลุมบรรยากาศลงทุนโลกตะวันตกต่อไป ยังไม่ใช่ Recession ค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM วันนี้เปิดประตูซื้อครบทุกบานสำหรับ ห้ากองทุนอิงโภคภัณฑ์ เค ที Energy เค ที Oil เค ที Mining เค ที Precious และ เค ที Gold ค่ะ ธีมเกษตรและอาหารประกอบด้วยหุ้น Defensive ค่อนข้างทนภาวะชะลอตัว และเกี่ยวข้องกับสิ่งจำเป็น จึงน่าจะปรับตัวตามเงินเฟ้อได้ดีพอควร สนับสนุนการลงทุน เค ที Agri-Food หรือชื่อเดิม เค ที Agri ตลาดจีนน่าลงทุนที่สุดค่ะ หากพิจารณารายประเทศ เน้นสะสมทั้งกองทุนหุ้น เค ที A Shares เค ที China และกองทุนตราสารหนี้ เค ที China Bond เพราะระดับราคาถูกขณะเศรษฐกิจน่าจะกำลังผ่านจุดต่ำสุด และมุ่งสู่วัฏจักรการฟื้นตัวรอบใหม่ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยแรงสนับสนุนของนโยบายรัฐค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสามจุดสามสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นหนึ่ง นึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยย่อตัวลงหลังวันอังคารปรับตัวขึ้นมาก โดยมีแรงขายลดความเสี่ยงระหว่างรอตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นเมื่อวานนี้ที่ สามสิบสี่บาทหกสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยทรงตัวในระดับเดียวกันกับเปิดตลาดเช้า ปริมาณการทำธุรกรรมเบาบาง ตลาดรอดูตัวเลขเงินเฟ้อเดือนเมษายนของสหรัฐ มาทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวขึ้นเล็กน้อย หลังนักลงทุนได้เข้าช้อนซื้อหุ้นที่ร่วงลงอย่างหนัก ขณะที่ตลาดยังคงกังวลว่ามาตรการสกัดโควิดของจีนจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ นิกิปิดไปที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบสามจุดหกสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกหลังมีรายงานว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจีนชะลอตัวลง รวมทั้งข่าวที่ว่าประธานาธิบดีคุณโจไบเดนผู้นำสหรัฐกำลังพิจารณายกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันห้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ ห้า ในวันพุธ ขณะที่ NASDAQ ดิ่งลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อสูงกว่าคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งแปด จุด ลบ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่จุดสองสี่ จุด ลบ สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธค่ะ โดยปรับตัวขึ้นเป็นวันที่สองติดต่อกัน หลังได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน และหุ้นที่อ่อนไหวต่อเศรษฐกิจพุ่งขึ้น ขานรับสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อชะลอการขยายตัวในเดือนเมษายน ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสองร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดสาม จุด บวกขึ้นมา สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบแปดจุดหกสี่ จุด บวก สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก จุด บวก หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากที่นักลงทุนซึมซับตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาสูงกว่าการคาดการณ์ ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ยืนเหนือระดับ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์ในวันพุธค่ะ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์เจ็ดสิบเอ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล หลังมีรายงานว่าการขนส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรปโดยผ่านทางยูเครนนั้นมีปริมาณลดลง เนื่องจากยูเครนปิดเส้นทางหลักในการลำเลียงขนส่ง โดยนักลงทุนมองว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะยิ่งทำให้ตลาดน้ำมันโลกเผชิญภาวะตึงตัวมากขึ้น ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ดอลลาร์ห้าสิบเอ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยจากเงินเฟ้อ หลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ พุ่งขึ้นสูงกว่าคาดในเดือนเมษายน โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ เจ็ดสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ